สวัสดีครับ ผม TTz^Special ครับ ตามครับ เช่นเคยครับ ใน part นี้ผมจะมาสอนในการปาระเบิดครับ ในด่านมิสไซล์นะครับ จุดแรกที่ผมแนะนำนะครับ คือ 1ครับ
เดี๋ยวเจอ ไทย
ในจุดนี้ครับ จุดนี้นะครับ เราลองมาทำดูครับ นี่ครับ เห็นหน้าต่างไหมครับ
แน่นอน
ครับ เลงครับ จะให้มันออกหน้าต่างครับ ออกไปแล้วครับ ได้ครับลูกนี้ครับ นี่ครับ ถ้าตกประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกดีๆ ก็จะสมาธิดีมากครับ จุดต่อไปที่ผมแนะนำครับ จุดนี้ครับ หน้าต่าง นี่ครับ ตรงนี้ครับ ในการปาระเบิดนะครับ เห็นมุมไหมครับเห็นมุมนี้ครับ
เลือกเอาตัวเมื่อกี้พี่มีกิ๊กแล้วแหม
นี่ครับ ปาครับ ปาไปครับ
อ๋อคือแกจะให้พี่เล่นตัวนั้นพี่นะเด็กแกจะเปรียบพี่ครับโคตร
นี่ครับ จะตกนี้ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆ เล็งซ้ายอีกหน่อยตกประตูตรงนี้นะครับ มุมต่อไปที่ผมจะสอนก็คือ เวลาเพื่อนๆเล่นน้ำเงินหรือเล่นแดง
แกไม่ได้แทงอยู่พี่เลย เหรอ
เพื่อนๆสังเกตไหมครับ
ฝีมือเนาะ
ว่า เขาจะปา ระเบิดออกมาจากฐานตรงนี้ครับ เวลาเราวิ่งมาครับ เราจะแสงประมาณตรงนี้พอดีครับ เราจะมาลองทำดูครับ ผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับ เพื่อนๆอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โยนไปครับ
เดี๋ยวแกไปเล่นเน็ตรอแป๊บนึง
ครับ ได้ไหมครับ นี่ครับ มันจะแตกตรงกลางพอดีครับ เวลาระเบิดแสงมันจะนานหน่อยครับ สามารถ ทำให้เพื่อนทีมแดงแสงได้ครับ มุมต่อไปที่ผมจะสอนนะครับ ในการเล่นแดงครับ เพื่อบุกไวครับ ไปบุกไวที่ตรงนี้ครับ เราต้องดักหน้าต่างควันตรงนี้ก่อนครับ ในการโยนควันครับ วิธีการนะครับ นี่ครับ ครับ ผมลองทำดูแป๊บนึงครับ ครับ ลองทำครับ เล็งนี่ครับ ไปแล้วครับ ได้ไหมครับ โอ้ เกือบได้ครับ ลองอีกสักลูกหนึ่งครับ ครับ เล็งครับ ไปครับ ควันหายครับ ครับ งั้นอีกลูกหนึ่งครับ ครับ เดินครับ ไปครับ ควันหายอ๋อไม่หายครับ นี่ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆลองฝึกเยอะๆนะครับสามารถจะทำได้นะครับในมุมนี้ง่ายๆครับถ้าเพื่อนๆฝึกบ่อยๆมุมต่อไปที่ผมจะสอนก็คือ
เหลือครึ่งหลอดทำไมอ่ะ
เนี่ยครับหน้าต่างส้มครับเป็นจุดที่ sniper ทีมแดงจะชอบมาซุ่มครับเพื่อดัก นี่ครับ นี่ครับ ผมจะสอนกันนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับหน้าต่างครับ แล้วเพื่อนให้ยืนทำมุมครับ แล้วกด D ครับเป็นการเดินไปทางขวาครับ แล้วเพื่อนสังเกตเป้าครับ ลองนี่ครับประมาณนี้ครับ โยนไปลูกแรกครับ ครับไปดูผลครับ นี่ครับจะตกตรงนี้พอดีครับนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆลองฝึกบ่อยๆนะครับ จะสามารถ ใช้ทิปนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับ ต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือจุดนี้ครับ ระเบิดเนี่ยครับ เวลาลงส้มมาครับ ครับ ผมชอบเดินย่องครับผมติดแล้วครับ นี่ครับจุดนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เดินครับปล่อยครับ ดูผลครับ อ้าวหายครับเอาใหม่ครับ หลังประตูผมว่ายากครับสำหรับผมแต่ผมชอบทำตรงนี้ครับ ครับชิดประตูครับ อันนี้ครับเราเดินครับ นี่ครับ ไปดูครับ อ้าวหายอีกแล้วครับจุดนี้ยังไงกันครับ อีกสักรอบนึงครับแก้ตัวครับ ไม่ได้เล่นนานครับ เล่นอย่างนี้ครับไม่ลองหัดปลาครับ ครับ ผมว่าลูกนี้น่าจะลงนะ อ้าวหายหมดเลยครับขออภัยครับในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแก้ตัวแล้วครับ มุมไหนดี
โอ้เจ๊ก็อยู่กับใครหรอ
มุมไหนเอ่ย เอาตรงนี้แล้วกันระเบิดตรงนี้ อยากให้ลงมาตรงข้างรถเนี่ย ก็ใช้แบบทิปที่ผมสอนไปตรงนี้ครับในการโยนควันตรงนี้มันจะตก ที่ตรงนี้ใช่ป่ะครับ แต่ในคราวนี้ครับเพื่อนๆลองใช้มุมนี้ครับ โยนไปครับ ติดตามผมครับ นี่ครับ มันจะตกประมาณนี้เหมือนกันกับคลิปแรกที่ผมสอนนะครับ ตอนแรกๆ ตอน แรกของคลิปอะครับ ตกที่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็สามารถโดนระเบิดได้ง่ายครับ เนี่ยครับ ในการปาส้มครับ ณทางออกส้มครับ ตรงนี้ครับ พวกประตูส้มเนี่ยครับ หน้าส้มครับ ครับ ลองทำมุมดีๆครับ เพื่อนๆจะสามารถใช้ได้ครับ ชิดมุมหน่อยครับ ไปครับ เนี่ยครับ ผมว่าคาดชีวิตได้ประมาณ 40-50% นะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ผมที่จะสอนคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ในคลิปนี้ก็คือสามแยกครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆครับ หลายคนคงเคยใช้ครับ ไปครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ สามารถใช้ได้ครับ งั้นผม TTz^Special ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ